แล้วก็เดินเข้าไป
เลย
จะแกล้งทำไม
มีเปียผมสวยงามนะจ๊ะ สีแดง polka dot ขาว และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Bedroom Unboxing แค่นี้พอ เหนื่อยอ่าโอเค วันนี้เราภูมิใจนำเสนอคลิปนี้มาก เพราะนี่คือตัวหายาก และเราอยู่ดีๆ ก็ไปเจอที่ Central World Toy R Us โอ้วันนั้นเราจำได้เลยว่าเราเดินเข้าไป
แล้วก็เดินจริงๆอะตั้งใจจะเข้าไปดูนานานา แล้วก็เดินเข้าไปที่อ่า Toys R Us แล้วก็เดินเข้าไปดูนานานา ไม่มีนานานาขายเลย ก็เลยเดินเข้าไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเข้าไปดูในบูธ MGA นั่นแหละ แล้วก็เห็นเห็นทั่วไปแหละเห็นอ่า Rainbow ไม่มี Rainbow อ๋อเห็น Rainbow High ก่อนแต่ว่าไม่มีตัวที่เราอยากได้ แล้วก็เลยโอเค O L L O M G ก็ได้อืมก็มีตัวตัวเดิมๆเพราะเราเคยไปดูที่นี่แล้ว แล้วก็พยายามอยู่ดีก็เตะสายตาให้เรามองเข้าไปข้างในลึกๆในใน shelf มันจะมีหลืบลึกๆ ก็มองเห็นว่า เอ๊ะ กล่องนี้ไม่คุ้น เอ๊ะ กล่องนี้คือกล่องที่เราตามหามาตั้งนานนี่ แล้วเราก็เจอ
BusyBB ตัวนี้จากซีรีส์สองหายากมากโอ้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 ดีใจมากที่ได้มาโอ้แล้วก็โชคดีไปกว่านั้นเป็นตัวที่ลดราคาด้วย โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เด้งเด้งเบิ้ลเบิ้ลไป
เด้งเด้งเบิ้ลเบิ้ลไป
เด้งเด้งเบิ้ลเบิ้ลไปเนาะโอเค เรามาดูกันว่าซีรีส์สองมีใครมั่งนะจริงๆก็เห็นหน้าครบตากันอยู่ตรงนี้แล้วก็คือนอกจาก BusyBB ที่เราพูดถึงอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวเราจะแกะกล่องกันวันนี้ ก็จะมี Candylicious ก็คือตัวนี้ แล้วก็จะมี Miss Independent ที่ตอนนี้ไม่ได้ใส่ชุดของนางอยู่ แล้วก็จะมีอ่าอ่า <laughs> ตัวนี้แปลกประหลาดไปเลย Out Girl Out Girl ตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่ชุดของตัวเองอยู่ แล้วก็เปลี่ยนทรงผมนิดหน่อยเนาะก็เป็นตัวเล่นของเราไปเลยนะจ๊ะ ก็เลยจะดูแปลกตาไป แต่นี่ก็คือเรามีครบเซตแล้ว และนี่คือตัวสุดท้ายของเซต คือ BusyBB กับ LOLOMG เราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา ตื่นตื่นตื่นกล่องอาจจะเยินไปสักหน่อยเนาะเราเข้าใจว่าคงไปอยู่ในซอกหลืบของโกดังของ Toy R Us Thailand มาแต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหากับการเล่นแต่อย่างใดนะจ๊ะเราไปแกะกล่องกันเลยวันนี้เราไม่ได้พีแกะกล่องไว้ก่อนดังนั้นเราอาจจะต้องมีการตัด
ฉิบฉับฉิบฉับฉิบฉับนะจ๊ะ โอเคเบื้องต้น
การใช้คัตเตอร์นะจ๊ะต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองเนาะผู้ปกครองถ้าเกิดสมมุติว่าหนูๆน้องๆเขาจำเป็นต้องใช้คัตเตอร์หรือว่ากรรไกรนะจ๊ะก็ยังไงลองรบกวนเฝ้าระวังดูน้องๆนิดนึงเนาะเพราะว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเนาะ
โอเค อ่าเราตัดตรงไหนมั่งแน่อ่ะโอเคเราตัดพลาสติกตรงนี้ออก พลาสติกอันนี้เราต้องตัดออกจริงๆเราไม่ต้องตัดนะข้างหลังจะมีตัวที่เป็นตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ก็แค่เอาตัวล็อกออก เขาวางขัดอ๋อมีอ่ามีสกอตเทปอยู่ อ่าก็ เอาสกอต เอาตัวล็อกออกเสร็จแล้ว โอ้ก็มีสกอตเทปเพิ่มขึ้นอีก โอเคอุ้ยอย่าขาดนะอ่าไม่ขาด ก็ลอกสกอตเทปออกทั้งอันแล้วเราก็จะเอาแผ่นพลาสติกอันนี้ออกแล้วเราก็สามารถ slide to open ได้แล้วเนาะก็ดึงเบื้องต้นเราดึงอันนี้ก่อนออกก่อนแล้วเราก็จะเห็น เอ๋ ติดสกอตเทปที่ไหนสักแห่งอีกแน่นอนอ่ะติดสกอตเทปอันนี้ขออนุญาตใช้คัตเตอร์ โอเค
Slide to open แล้วนะ หนึ่งสองสาม อ่าเห็นสองฝั่งไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนก่อนเลยก็โฟกัสที่น้อง BusyBB จะเป็นสาวแบบสาวเพาะช่างเนาะเป็นสาวช่างอ่า ใส่จีนทั้งตัว ผูกเปียสองข้างเนาะโอ้อันนี้ให้ลุคมาเท่ไปเลยแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นพวกเซอร์ไพรส์ต่างๆเนาะเดี๋ยวเราเอาเซอร์ไพรส์ต่างๆนี้ออกมากันเลย อ่า เสร็จแล้วเราลองดูซิว่าถ้าเกิดเราสไลด์ ต่อไป เราจะเจอกับ น้อง แล้วนะจ๊ะและนี่คือน้อง BusyBB หน้าสวยคนสวยของเราอ่าน้องเป็นสาวผมเข้มเนาะตอนนี้เท่าที่เราเห็นก็คือมาพร้อมกับการแต่งหน้าแบบเอ่อ เบาๆหวานๆเนาะอายไลเนอร์สีชมพูอ๋ออายไลเนอร์สีดำมีอายแชโดว์สีชมพูปัดแก้มเป็นสีส้มเนาะแล้วก็ทาปากสีชมพูส้มอ่อนเนาะแล้วก็มีโบผูกผมเป็นลายเอ่อเป็นลาย polka dot เนาะเอ่อพื้นเป็นสีแดง dot เป็นสีขาวแล้วก็มัดเปียไว้สองข้างอย่างนี้นะ เป็นผมสี neutral เนาะเป็นผมสีธรรมชาติสีน้ำตาลเข้ม เรามาลองเปิดกันเลยดีกว่า นี่อันนี้เป็นน้องของน้อง BusyBB เนาะเสียดายเราไม่ได้สะสมตัวเล็กเจ้าตัวเล็ก อ่ะลองเปิดดูน้องมากับชุดชั้นในเนาะเป็นลายเอ่อเป็นลายผ้า สีแดงขาวแล้วก็มีเล่นลูกไม้ที่ขอบขอบเนาะอ่าน่าสนใจ โอเค อ่าเดี๋ยวเราเอาน้องออกมาจากตัวกล่องก่อนแล้วเรามาดู box set กันแล้ว ค่อยมารีวิวกันต่อ
ถอดออกมาได้เลยนี่นะ อ่ะอ่ะ
เรามาดูห้องแต่งตัวเนาะฝั่งนี้นะจ๊ะ box set ของน้องก็จะเป็นรูปรูปกับ garage เนาะ garage แล้วก็จะมีตรงฝาผนังก็จะเป็นแบบไขควงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนาะเป็น tools ต่างๆทั้งสามฝั่งก็จะเป็นรูป tools ต่างๆเนาะแล้วก็มีเก้าอี้เก้าอี้นั่งแล้วก็มีกล่องกล่องเครื่องมือช่างอยู่ตรงนี้ส่วนห้องแต่งตัวก็เป็นกระจกแบบหกเหลี่ยมเนาะ โอเคโทนสีเป็นโทนสีฟ้าจีนส์ก็สวยดีสวยงามดีเหมือนกับชุดที่น้องเอ่อใส่อยู่ที่หน้าปก นะจ๊ะเราไปแกะตัวน้องกันแล้วก็มารีวิวกันต่อเลยดีกว่าและนี่ก็คือสองสิ่งที่เราได้ออกมาจากกล่องเนาะเดี๋ยวเราแกะตัวน้องออกมากันแล้วก็มารีวิวกันต่อ น้องออกมาแล้วสวยมาก สีผิวก็สวย ตัวสีผมก็สวย ตัวน้องก็สวยออกมาดูดีเชียว นะจ๊ะ อ่า ชุดเป็นแบบ คนละส่วนกันเนาะ กางกางเกง กางเกงชั้นในกับเสื้อชั้นในแยกส่วนกันมีเวลโครอยู่ข้างหลัง อ่า ถ้าเป็นเสื้อก็จะเป็นเวลโครแบบทั้งข้างหลังเลยทั้งตัวเนาะ ถ้าเป็นกางเกงก็จะเป็นแบบเวลโครครึ่งตัวนะจ๊ะ เป็นแบบตีนตุ๊กแกตุ๊กแกครึ่งตัว แล้วก็ด้านหน้าของเสื้อเนาะ นอกจากจะมีสายเดี่ยวเป็นสีแดงแล้ว ตรงนี้ก็ยังมีโบสีขาวอยู่นะจ๊ะ ส่วนโบผมมีการเย็บไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้โบหลุดเนาะ แล้วก็ สำหรับคนที่ชอบเล่นตาม original ก็ไม่แนะนำให้แกะเปียเนาะเพราะว่าตรงเปียเนี่ยเขาใช้วิธีการมัดผมขึ้นไปนะจ๊ะอันนี้ก็อาจจะต้องใช้ฝีมือในการเปียผมนิดนึงอาจจะถามคุณแม่ว่าคุณแม่ขาถ้าหนูอยากให้คุณแม่แก้คืนให้เป็นแบบนี้เป็นไปได้ไหมคะถ้าคุณแม่เขา confirm ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าการเปียแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระดับของคุณแม่ฝีมือคุณแม่นะจ๊ะ อ่ะ ผมข้างหน้าเนาะหน้าม้าเป็นแบบอ่าหย่อยๆฟูๆหน่อยนะจ๊ะก็เป็นหย่อยขยุกหนึ่งน่ารักดีเนาะอ่าคิ้วทำคิ้วแบบตรงเลยนะจ๊ะแล้วก็ตาเป็นตาสีอ่า indigo เนาะสีน้ำเงินสีม่วงผสมกัน อู้น่ารักน่าสนใจแล้วก็ตัวมือมืออ่าเล็บทาเล็บสีแดงสดเลยนะจ๊ะก็เข้ากับเข้ากับน้องได้เป็นอย่างดีมากๆอืม โอเคน้องมากับการขยับ ของ LolOMG แบบปกติเลยเนาะหันซ้ายหันขวาได้ก้มเงยไม่ได้นะได้สุดแล้วนะจ๊ะ ขยับข้อเอ่อขยับไหล่ได้ทั้งหน้าหลังซ้ายขวาหมุนรอบเนาะ แล้วก็ ขยับ ข้อศอกได้เนาะข้อศอกขยับได้พอสมควรแล้วก็ขยับข้อมือได้เนาะมือเป็นมืออ่อนนุ่มเนาะ หัว อ้อหัวเอ็นคอได้ แต่ว่าไม่สามารถพยักหน้าได้พยักหน้าไม่ได้แต่เอ็นคอพอได้อยู่นะจ๊ะขาขาอ่าแหกแหกแหกได้ประมาณนี้เนาะขากว้างได้ประมาณนี้แล้วก็เตะหน้าเตะหน้าเตะหลังได้สบายแต่ว่าเข่าเป็นแบบหัวเข่าแบบ snap knee เนาะก็คือได้หนึ่งระดับป๊อกแป๊กไปป๊อกแป๊กมาแค่นั้นนะจ๊ะเข้าหน้าหลัง ได้จริงๆได้ข้างหลังข้างหลังอย่างเดียวนะรู้สึกอือหือจ้าโอเคงั้นเราไปแกะอ่า surprise bag ของน้องกันต่อเลยดีกว่า surprise bag แรกก็คือมากับตัวน้องเลยน่าจะเป็นกระเป๋าของน้องเรามาดูกันว่า surprise bag แรกเราจะได้อะไร กัน เป็นกระเป๋าของอุ้ยน่ากระเป๋าน่ารักโอ้ถ้าเกิดมีกระเป๋านี้ในชีวิตจริงพี่ก็อยากจะซื้อมาใช้เหมือนกันกระเป๋าน่ารักจริงจัง เนาะก็จะเป็นกระเป๋าแบบเป็นจริงๆมีมีรูเป็น functional กระเป๋าจริงๆสำหรับตุ๊กตาเนาะก็ใช้งานได้ ตัวกระเป๋าเป็นลาย polka dot สีฟ้าขาวแล้วก็มีแต่งตกแต่งตกแต่งคาดเนาะแล้วก็มีขอบขอบเป็นเหมือนกับ ดุนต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 ุนดุนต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 ุนเนาะน่าจะเป็น detail คล้ายๆเม็ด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 อย่างเงี้ยเม็ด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 อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจินตนาการเป็นไข่มุกหรือลูกปัดอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าเนาะ อ่าส่วนสายสะพายเนาะเป็นสายผ้าเลยเป็นผ้านะเป็นผ้าอ่าน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงแล้วก็มีตัวหัวเข็มขัดไว้ใช้เลื่อน ใช้เลื่อนสายได้ด้วยนะจ๊ะก็ใช้ได้จริงเลื่อนได้จริงเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เราถนัดแล้วก็จะมีตัวแม่กุญแจเป็นเหมือนเครื่องประดับอยู่ที่หูกระเป๋าเนาะน่ารักมากชอบ ในชีวิตจริงถ้าหาได้ก็จะหาแบบนี้อ่ะเรามาดู magazine ของน้องคนนี้กัน น้องเกิดราศี Virgo นะจ๊ะ อ่ะ อันนี้คือ Fashion บี บี นี่คือ magazine Fashion บี บี ที่มากับ LOLOMG ทุกรุ่นเนาะ น้องเกิดราศี Virgo เนาะ เขียนว่า things don't always go as planned but trust that they will work out ทุกสิ่งไม่ได้เป็นไปตามแผนหรือตามที่เราวางไว้หรอก แต่ว่าเชื่อเถอะ มันมีหนทางของมัน อืม มันมีหนทางของมันอยู่ ที่มันจะแก้ไขปัญหาของมันได้นะจ๊ะ ต่อมาเรามาดู Surprise Bag อีกสองถุงที่เราได้รับจากฝั่งนี้กัน สักครู่นะจ๊ะ อ่ะ ออกมาแล้ว โอ้ ถุงแรกลายสวยงามเนาะ เหมือนลายชุดชั้นในของน้อง แล้วก็เป็นลายสีน้ำเงิน สลับเป็นลายอ่าตารางตารางกันไปเนาะ ชิ้นแรก โอ้ เป็นยีนเลยล่ะ ดูสิว่า อ๋อ เป็นเสื้อยีน เนาะ อืดอืด อ่า ชิ้นแรกเป็น เป็นเสื้อแจ็คเก็ตจีนส์เนาะ ยีนจริงๆเลย แต่ว่าไม่ได้ผ้าหนามาก น่าจะใส่ง่าย แล้วก็ detail เป็นกระดุมสีทอง แล้วก็มี detail อ่า detail ของด้ายเป็นด้ายสีเหลือง เนาะ เป็นค่อนข้างสวยงาม เย็บมาอย่างดีงามเนาะ ปกเปิกอะไรทำทรงมาดีเรียบร้อยดี ไม่มีปัญหาเลยนะจ๊ะ นี่คือชิ้นแรก ส่วนไม้แขวนเสื้อเป็นไม้แขวนเสื้อสีเทาธรรมดา เอ่อ สีมุกสีเทาธรรมดาเนาะ เป็นแบบเต็มตัวเหมือนเดิมตาม LOLOMG ทุกรุ่นกันไปนะจ๊ะ เรามาดูถุงผ้าใบที่สองกัน ถุงผ้าใบที่สองก็จะมีเป็นเหมือนกับลายป้ายทะเบียนรถเนาะ ก็จะมี Dream Big Lollywood อ่านไม่ออก Friendster Yet <laughs> อ่านไม่ออกต้องขอประทานอภัย อ่า แล้วก็จะมี Too Fast for You Equal Love โอ เอ็ม จี Move โอ้เยอะแยะ น่ารัก ลาย detail น่ารักเลย อ่ะ เรามาดูด้านในกัน อ่า เป็นชุดเอี๊ยมจีน สีจีน สีอ่า สีเข้ม เป็น dark jeans เดี๋ยวออกมาให้ดูสักครู่นะจ๊ะ โอ้ไม่ใช่ชุดเอี๊ยมแล้วล่ะ เป็นชุดหมี นี่ เป็นชุดหมีจีนส์ ข้างในเป็นไม้แขวนเสื้อสีแดง ไม้แขวนเสื้อเต็มตัวสีแดง ส่วนอันนี้เป็นชุดหมีจีนส์ อ่า น่ารักมาก เป็นสีเข้มเนาะ อ่า การออกแบบตกแต่งด้วยด้ายสี ฟ้าอ่อนหรือขาวไม่มั่นใจนะ แล้วก็จะมีคลิปขอบแขนแบบพับแขนขึ้นมาเนาะ ก็จะเป็นสี ฟ้ากับด้านในของจีนส์เหมือนกับเวลาพับผ้าขึ้นมาเนาะสองข้างเนาะตกแต่งกระดุมสีเงิน แล้วเขาก็ห้อยที่กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋ากระเป๋านี้ไม่ functional เนาะไม่สามารถล้วงเข้าไปได้ แต่ด้านหลังมีกระเป๋าหลังที่เป็น functional กระเป๋าล้วงเข้าไปได้อ่าโดยที่เรามีกุญแจเขามีกุญแจเย็บมากับชุดอย่างนี้ แล้วก็ให้เราเสียบกุญแจไปด้านหลัง กุญแจนี้ match กับอะไรกับกระเป๋าอันนี้ไงที่เขามี แม่กุญแจล็อกตรงนี้ก็คือเอามาใช้กันแต่ใช้กันจริงไม่ได้นะไม่ได้ functional ขนาดนั้นเนาะข้างหลังเป็น Velcro เนาะเป็น Velcro ก็คือเป็นตีนตุ๊กแกไว้สำหรับใส่ชุดครึ่งตัวแบบนี้ก็ ใส่น้องเข้าไปชูฟเข้าไปอย่างนี้แล้วค่อยติด Velcro โอเค เรามาดูกล่องอีกสองกล่องก็คือกล่องรองเท้ากับกล่องของขวัญ กล่องรองเท้าสีฟ้าอ่อนสวยมากเนาะ <coughs> detail เป็นหกครึ่งเหมือนเดิมเนาะ มีรูปให้ดูเรียบร้อยน่าจะเป็นบูธล่ะเดี๋ยวลองดูกันว่าตรงปกหรือเปล่าเวลาเดี๋ยวนี้เราสั่งของออนไลน์ต้องดูว่าตรงปกหรือเปล่าตรงปกตรงปกหรือเปล่า อ่าตรงปกไหมน้องๆนี่คือรองเท้าบูทที่เราได้จาก ได้จากกล่องรองเท้าอันนี้เนาะ อ่า รองเท้าบูทสีเหลืองมีส้นเป็นสีน้ำตาลมีมีขอบเป็นขอบสีดำเล่นสายเป็นสายสีทองนะจ๊ะและสุดท้ายของเราวันนี้ก็จะเป็น กล่อง ของขวัญหรือ hat box ของเราเนาะกล่องมีฝา อ่ะกล่องมีฝาเป็นลาย O L O M G สีแดงสดเนาะ ก็มาดูกันว่าข้างในมีอะไรเวลาเราเปิดกล่องนี้นะจ๊ะ ระมัดระวังเพราะว่าข้างในมักจะมีสินค้าเล็กๆน้อยๆห่ออยู่ในกระดาษทิชชู่ชิ้นนี้เนาะ อ่ะ อย่างแรกที่เราเจอเลยคือแว่นตาเนาะสีแว่นตาเหมือนเป็นแว่นตาอ๋อ Catwoman แว่นตาทรง Catwoman เนาะปลายแหลมสีแดงแล้วก็ตัวแว่นเป็นสีเทาต่างหูสองข้างเป็นรูป น็อตแหละเขาเรียกว่าอะไรไขควง ห่วงน็อต สีทองเนาะ น่ารักเชียว และสุดท้ายเป็นสร้อยคอสีทองเหมือนกันมีล็อกเก็ตเป็นรูปหัวใจแบบนี้ เรามาดูกับ accessory เพิ่มเติมของน้องนิดนึง อ่าน้องให้เวเอ่อหวี หวีสีเหลืองเนาะอันนี้หวีนี้สีนี้ไม่น่าจะเคยเห็นมาก่อน แล้วก็ต่อมาเป็น stand สีฟ้าเข้ม น้ำเงินเข้มฟ้าเข้มน้ำเงินไม่เข้มแต่เป็นสีฟ้าเข้มดีกว่าอย่างนี้เนาะ น่าจะเรียกว่าอย่างนี้ ให้มาแบบทั้งล็อกเอวและ stand นั่ง เสียบไม่ลง ลงแล้ว stand นั่ง stand ล็อกเอว อย่างนี้เป็นต้น โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแต่งตัวน้องกันแล้วเดี๋ยว มารีวิวกันอีกทีหนึ่ง ตายแล้วชุดก็หนาๆจะรอดไหมเนี่ย ผ้าเป็นผ้ายีนไม่ยืดด้วยนะปาด ปาด ดึงขึ้นไหมล่ะลูก โอ้โห จะขาดเอา ฮู้ เป็นตัวที่แต่งตัวยากมาก เพราะว่ากางเกงไม่ใช่กางเกงยีนยืด หมายถึงว่าตัวตัวเสื้อจัมป์สูทด้านในเนาะ ไม่ใช่กางเกงยีนยืด แล้วก็ไม่ไม่ใช่ยีนยืดสักอันหนึ่งเลย ก็เลย เอ่อเนื่องความที่ LOLOMG เป็นตัวที่สะโพกใหญ่ แล้วก็ขาไม่ใช่ขาพลาสติกเนาะ เป็นตัวขาแบบยาง ทำให้เวลาดึงมันค่อนข้างดึงยากเนาะ ก็แต่ว่าพอแต่งตัวออกมาเสร็จแล้วค่อนข้างจะประทับใจ น้องออกมาสวยงามมาก น้องน่ารัก น้องตัวเนี้ยน้อง BusyBB เนี่ยก็จะเป็นตัวเล่นคู่กับน้องนพเดชเนาะ เพราะยังไงเรากะว่าให้เขาเป็นเพื่อนรักกันนะจ๊ะ น้องเพิ่งจะสังเกตตอนแต่งตัวให้น้องเนาะ น้องมีไฝอยู่ตรงนี้หนึ่งเม็ด ใต้ตาเป็นไฝเป็น beauty mark ที่เราชอบมาก เพราะว่าจริงๆเราอยากมีไฝใต้ตา จริงๆแล้วเราก็มีไฝใต้ตาแหละ แต่ว่าไม่ชัดเจนไม่ใหญ่เท่าน้องเนาะ นี่เป็นไฝที่เราชอบ แต่ว่า ตาม โง่เฮงแล้วไฝใต้ตาเป็นจะทำให้ร้องไห้บ่อยนะจ๊ะ อันนี้ตามโง่เฮงอย่าไปเชื่อพี่พี่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากเนาะจ๊ะ อ่ะโอเค คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วสำหรับตัวนี้ แต่อย่างที่บอกชอบตัวนี้มาก จริงๆเล็งตัวนี้มานานมากแล้ว อยากได้ตัวนี้เข้ามาอยู่ในคอลเลกชันของเรา เพราะว่าอยากเอามาเป็นตัวเล่น เพราะว่าด้วยความที่หน้าก็สวย ผมก็สวยผิวก็สวย แล้วก็ยังเป็นผมแบบผมแบบ natural hair ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้น้องเข้ามาอยู่ในคอลเลกชัน ข้อพิจารณานิดนึงของน้องเนาะโบเท่าที่เราเห็น โบไม่ได้เก็บขอบมาเนาะดังนั้นโบน่าจะริ้วง่ายเนาะเนี่ยอย่างมีอย่างมีได้ริ้วใช่ไหมอย่าไปถอนมันถอนปุ๊บ run เลย make it runway เลยนะจ๊ะแล้วก็ข้างหลังตอนที่เราตอนที่เราพยายามยัดกางเกงเข้ามาก็เกิดอาการปริขึ้นแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ยีนยืดดังนั้นพอมันเป็นยีนจริงเวลาที่เราพยายามออกแรงปึ๊ด มันก็ปุดออกมาแบบนี้เลย นะจ๊ะ ก็คาดว่านั่นคือทั้งหมดของน้อง BusyBB ที่เราจะรีวิวในวันนี้ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะจ๊ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราเนาะมาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะจ๊ะอยากติชมหรือว่าอยากให้เรารีวิวตุ๊กตารุ่นไหนตัวไหนยังไงลองมาคุยกันเนาะถ้าเป็นตุ๊กตาแฟชั่น doll ที่เข้าตาเราแน่นอนเราหยิบจับมารีวิวแน่นอนจ้าวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะโควิด สิบเก้า ยังไม่ได้ไปไหนเนาะจนตอนนี้จะเข้าปี สองพัน อ่า เวลาที่วิดีโอนี้ออกอาจจะเป็น สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วหรืออาจจะเป็นปลายปลาย สองพันยี่สิบเอ็ด ยังไงก็ ดูแลรักษาสุขภาพเยอะๆมากๆนะจ๊ะก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้เนาะยังไงดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดูแลรักษาสุขภาพครอบครัวให้มากๆล้างมือให้บ่อยๆแล้วก็พยายาม keep social distancing รู้ว่าตอนนี้ประเทศเปิดแล้วแต่ว่า social distancing ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเนาะถ้าเกิดเราสามารถรักษาระยะห่างได้ล้างมือให้บ่อยๆได้เราก็จะปลอดภัยจากโควิดไปอีกหนึ่งระดับนะจ๊ะวันนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะโชคดีนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวนพเดชบ๊ายบายเร็วลูกนพเดชบ๊ายบายนพเดชมือไปไหนก็ไม่รู้เอานพเดชบ๊ายบายอยู่แล้วบ๊ายบายค่ะ BusyBB ก็บ๊ายบายค่ะ